ดีค่ะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ไหนเอ่ย วันนี้พิมพ์อยู่ที่ในค่ายทหารอเมริกันนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนาะวันนี้ค่ะพิมพ์จะพาทุกคนไปดู ตู้กดเงินวิเศษนะคะ สามารถกดเงินได้2ประเทศค่ะ กดเงินดอลลาร์แล้วก็กดเงินปอนด์ในตู้เดียวกันนะคะ เงินดอลลาร์อเมริกาและเงินปอนด์อังกฤษค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าตู้เขาสามารถกดได้จริงหรือเปล่า แล้วเป็นตู้วิเศษจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วันนี้หน้าสดมากค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าเลย ดูบรรยากาศในค่ายนะคะ ก็จะเงียบๆค่ะ เพราะว่าเขาปิดหมดนะคะ เห็นไหมคะ Starbucks ทหารบางคนก็ยังทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาเข้าไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง คนตอนนี้พิมพ์ก็อยู่หน้า ATM ของในค่ายทหารอเมริกันนะคะ วันนี้ค่ะ พิมพ์จะมารีวิว เครื่อง ATM นะคะ ที่มีเงิน2ประเทศนะคะ เงินอเมริกันกับเงินอังกฤษนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ นี่เป็นตู้ ATM ในค่ายทหารอเมริกันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะกดให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ เป็นตู้แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่อังกฤษนะ แต่ตู้เป็นตู้ของอเมริกันนะคะ พิมพ์จะสอดเข้าไปนะคะ บัตร พอสอดบัตรเข้าไปปุ๊บ เราต้องถอดออกเลยนะคะ ถ้าถอดออกมันถึงจะขึ้นอันนี้ ค่ะ
Please enter your secret number.
เห็น ไหม คือถอดบัตรออกเลย เห็นไหมคะ เราถอดบัตรออกเลย เราก็กดรหัสค่ะ เขาถามว่าจะเช็คยอดไหม เราก็บอกไม่ เห็นไหมคะ เราจะเลือกเป็นเงินปอนด์อังกฤษ หรือจะเลือกเป็นเงินดอลลาร์ก็ได้ค่ะ แต่ที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราจะเลือกอันไหนดี ก็คือถ้าเป็น ATM แบบนี้ธรรมดานะคะ เราต้องเลือกเป็น checking นะคะทุกคน แต่ที่ไทยจะเป็นออมทรัพย์ใช่ไหมคะ จะเป็น saving เนาะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า checking นะคะ saving นี่คือเป็นบัญชีเงินเก็บนะคะ จะคนละอันค่ะ เพราะฉะนั้น ATM ธรรมดาเราต้องกด checking นะคะ สมมติว่าจะเอา 100 ดอลลาร์นะคะ เขาถามว่าจะเอาสลิปไหม เราก็ตอบ yes นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมี2อัน
Please wait while your transaction is processing.
นี่ค่ะ อันนี้เงินดอลลาร์นะคะ ออกมาแล้ว มีสลิปนะคะ สมมติว่าเขาจะถามว่าเราจะกดต่อไหม เรากด yes ไปเลยค่ะ
Welcome. Please enter your secret number.
แล้วเขา จะให้เราใส่ ATM อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปถามว่าจะเอาเงินปอนด์หรือเงินดอลลาร์ เมื่อกี้พิมพ์กด checking ดอลลาร์ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มากด ในรายเงินปอนด์นี่ค่ะ เงินปอนด์อยู่ตรงนี้เป็น checking pound นะคะ แล้วกด100ปอนด์ไปเลยค่ะ เอาสลิปไหมแล้วตอบ yes ค่ะ ดูนะคะ
Please wait while your transaction is processing.
ออกมาแล้วเงินปอนด์นี่ค่ะ เงินปอนด์อันนี้เงินดอลนะคะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วกด cancel ไปเลยค่ะ
Thank you for banking.
บ๊ายบาย เห็นไหมคะทุกคน ตู้พิเศษกดเงินออกมาได้2ประเทศ2สกุลนะคะ วันนี้กลับบ้านก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วค่ะ ตู้เดียวกดเงินได้2ประเทศนะคะ นี่เงินอังกฤษจะสั้นกว่าเงินดอลลาร์นะคะ เห็นไหมคะ ขนาด นี่ค่ะ จะสั้นกว่า อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ปกติแล้วเงินอังกฤษจะใบใหญ่กว่านี้ อันนี้ เงินอังกฤษนี้บาทละ40นะคะ อันนี้เงินปอนด์นะ ตาเงินปอนด์เป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้บาทละ30ค่ะ คนสองประเทศนะคะ